เคยมีคนมากราบหลวงพ่อคำเขียน แล้วก็ คุยกันเรื่อง ความทุกข์ในชีวิต หลวงพ่อก็แนะนำให้เขานะเจริญสติปฏิบัติธรรม นะเขาก็ พูดทำนองว่าเนี่ย หลวงพ่อนะ ผมไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมหรอกนะ หลวงพ่อก็เลยถามเขาว่า แล้วทำไมมีเวลาโกรธนะ ทำไมมีเวลาทุกข์ นะ อันนี้เป็นคำถามที่ จริงๆก็พวกเราก็น่าเก็บเอามาคิดนะ ไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมแต่ทำไมมีเวลาเศร้ามีเวลาโกรธมีเวลาหงุดหงิดมีเวลาหัวเสีย นะ มีเวลาเครียด มีเวลาวิตกกังวล วันวันหนึ่งนะ เรา เสียเวลาไปกับความโกรธไปกับความเศร้าไปกับความหงุดหงิดความเครียดเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยนานเท่าไหร่เนี่ยเคยคำนวณบ้างหรือเปล่า ทุกวันนี้คนมักจะบอกว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลาไม่ใช่เฉพาะไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมอย่างเดียวนะ ไม่มีเวลาทำโน่นทำนี่ แต่มีเวลาให้กับความโกรธมีเวลาให้กับความเศร้า บางทีเป็นวันๆเลย แล้วมันน่าโกรธน่าเศร้าไหมมันน่าที่จะสละเวลาให้เวลาไปกับ ความโกรธความเศร้าความทุกข์หรือเปล่า นะ พวกเราแต่ละคนนะเวลาก็เหลือน้อยลงไปเรื่อยๆหดหายไปเรื่อยๆเวลาที่มีอยู่เนี่ยมันเป็นเวลาที่มีค่ามาก แต่คนนี่ไม่ค่อยเห็นคุณค่านะ เรา ใช้เวลาที่เหลืออยู่ นะไปกับการจมจ่อมอยู่ในความทุกข์ความเศร้าความเครียด มากเท่าไหร่เนี่ยนะเคยนึกบ้างไหม แล้วทำไมเรายอมที่จะให้เวลาไปกับความเศร้า นะความโกรธความทุกข์เนี่ย บางทีเราให้ไม่อั้นเลยนะ ให้เต็มที่เลยนะกูขอโกรธสัก นะเป็นวันเป็นอาทิตย์เป็นเดือนกูขอเศร้าเนี่ยเป็นปีๆเนี่ย เราให้กับเวลากับมันไม่อั้นนะแต่เวลาจะปฏิบัติธรรมนี่ รู้สึกกระมิดกระเมี้ยนเหลือเกินนะอ้างโน่นอ้างนี่ หรือแม้แต่จะ มีเวลานะสำหรับสิ่งที่มีค่า มาคิดดูดีๆนะเราใช้เวลา ของเราเนี่ยในแต่ละวันในแต่ละปีเนี่ย นะกับสิ่งที่มัน ไม่สมควรนี่เยอะมาก นะ แล้วเราก็ไม่ค่อยได้เฉลียวใจเท่าไหร่